โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะ test ตัวชุด Power Pack นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือ หนึ่ง แรง เอ้ย สอง แรงโทษที หนึ่ง เฟสนะครับ ตัวนี้กระบอก stroke ระยะชัก อยู่ที่ สี่ร้อย มิลนะครับ รูในกระบอกอยู่ที่ ห้าสิบ แกน สามสิบ มิลนะครับ นี่ยกประมาณ สอง ตันนะครับ โอเค เป็นไฟบ้านนะครับชุดนี้ เสียบปลั๊ก test ก่อนส่งลูกค้าครับ ไฟบ้าน สวิตช์ up down กดปุ่ม up กระบอกก็จะเลื่อนออกครับ ความเร็วก็ประมาณนี้ฮะ นี้ปั๊มน่าจะ หนึ่งจุดหก ซีซี ระยะชัก สี่ร้อย มิล pressure ที่ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาร์นะครับ ตัวนี้ปรับได้มากกว่านั้นนะครับ ได้ประมาณ สองร้อย แต่เราเอา ปรับไว้แค่ หนึ่งร้อย พอครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าปรับเอาเพิ่ม กดกลับ ชัก สี่ร้อย ครับตัวนี้ Power Pack ขนาดเล็ก สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ หนึ่งร้อย บาท โอเค